เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ Killing Floor สอง ในวันนี้นะครับผมก็จะ มาในอาวุธดาบ Ion Thruster นะครับผมผมจะอ่านชื่อภาษาอังกฤษของอาวุธนี้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะมันอ่านยากมาก <laughs> หรือที่เราเรียก เรียกกันติดปากว่าดาบเลเซอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งดาบ lightsaber ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Star Wars แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวกดเปิดใช้งานนะครับ หรือว่าตัวด้ามจับเนี่ย แล้วก็ทรงดีไซน์นะครับผมเลียนแบบมาจาก Star Wars ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าตัวดาบนี้ก็ได้ ปรับเปลี่ยนนะครับผมซึ่งใช้เป็นพลังงานไฟแทนนั่นเองนะครับผมที่ใช้ขึ้นมา เป็นดาบนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นตัวเลเซอร์เหมือนกับดาบ lightsaber นะครับ โอเคครับผมตัวดาบ lightsaber ตัวนี้นะครับจะเป็นอาวุธ ดี แอล ซี ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ หรือถ้าหากว่าเราเข้าไปเล่นในห้องที่มีผู้ที่ซื้อ ดี แอล ซี ตัวนี้ไว้นะครับ จะสามารถใช้งานดาบตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโยริอิจินะครับผมที่ได้ส่งตัวดาบ lightsaber นี้นะครับผมมาให้ผมทำการรีวิวนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าตัวดาบ lightsaber นะครับผมมันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ จะพูดถึงข้อดีข้อเสียเหมือนเดิมนะครับ อ่าได้ยินใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังบันทึกเสียงอยู่นี้ก็จะมี การก่อสร้างอยู่แถวๆบ้านด้วยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับผมเสียงจะอ่าเสียงแทรกจะเข้ามานะครับไงก็ขอให้ทราบไปด้วยนะครับ โอเคครับผมมาดูภาพรวมก่อนนะครับ ตัวดาบ lightsaber นะครับจะมี moveset ในการโจมตีคลิกซ้ายคลิกขวาการแทงการ parry นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำมาจากตัวดาบคาตานะทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง moveset ต่างๆนะครับผมจะนำมาจากดาบคาตานะแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ จึงทำให้ผู้ที่เชี่ยวชาญดาบคาตานะนะครับ เมื่อมาจับอาวุธนี้ก็จะสามารถเล่นได้ในทันทีเลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างก็คือตัวดาบ lightsaber นะครับผมเวลาเราฟันใส่ศัตรูเนี่ยมันจะเกิดเสียงคล้ายๆกับระเบิดนะครับผมซึ่งมันเพิ่มอรรถรสในการเล่นให้อย่างมากเลยนะครับ เวลาเราฟันใส่ศัตรูเนี่ยมันจะดังระเบิดเปี้ยงป้างนะครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการระเบิดมากกว่าการฟันนะครับ ผมทำให้ feeling ในการเล่นนี่มาเต็มมากๆเลยนะครับ ซึ่งลักษณะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ข้อดีกันต่อเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดถึงข้อเสียต่อจากนั้นนะครับ สำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ ผมของอาวุธตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นอาวุธที่มีระยะการโจมตีที่ ยาวมากๆเลยนะครับ คือตอนที่ผมทดสอบนะครับผมผมสามารถที่จะโจมตีพวก monster ตัวใหญ่อย่างตัวเลื่อยนะครับ โดยที่เราเนี่ยโจมตีใส่มันนะครับ ตัวเลื่อยเนี่ยตีเราไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าระยะในการฟันคลิกซ้ายคลิกขวานะครับผมของ อาวุธตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า กว้างมากๆนะครับผมคือมันยาวมากๆครับผมเราสามารถ ฟันใส่ศัตรูโดยที่ศัตรูเนี่ยโจมตีเราไม่ถึงเลยด้วยเลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการแทงนะครับผมด้วยความที่อาวุธนี้มันยาวมากๆเลยครับผมจึงทำให้การแทงเนี่ยเราสามารถที่จะแทงศัตรูในระยะที่เกินกว่าอาวุธอื่นที่จะทำได้กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งข้อดีแรกก็คือระยะการโจมตีนี่แหละครับของมันที่ผมว่าน่าจะไกลที่สุดในบรรดาอาวุธประชิดทั้งหมดแล้วนะครับผมสุดยอดจริงๆครับ สำหรับอย่างที่สองนะครับผมในการโจมตีนะครับถ้าเป็นอาวุธทั่วไปเนี่ยเวลาโจมตีก็จะเป็น damage ประเภทการฟันการแทงนะครับผมแต่ว่าอาวุธตัวนี้นะครับผมนอกจากเราโจมตีด้วยการฟันหรือการแทงแล้วเนี่ยมันยังทำให้ศัตรูติดไฟด้วยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าตัวศัตรูที่โดนโจมตีด้วยดาบได <laughs> ดาบ lightsaber นะครับผมมันจะติดไฟนะครับจะทำให้ได้ damage เผาไหม้ด้วยอีกต่างหากนะครับผมซึ่งก็เป็นการเพิ่ม ช่องทางในการทำ damage ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาเราฟันไปเนี่ยมันจะมีอย่างที่บอกนะครับเหมือนเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิด damage จากการระเบิดด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่า damage เผาเนี่ยมาแน่นอนครับผมซึ่งบอกเลยว่า ดีจริงๆนะครับผมไม่มีอาวุธอื่นที่ทำได้แบบนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็มาถึงข้อดีสุดท้ายครับผมดาบ lightsaber นะครับทุกครั้งที่เราโจมตีหรือว่าเรากดป้องกันตั้งรับการโจมตีนะครับมันจะมีหลอด อ่าไม่ใช่ว่าหลอดสิครับผมมันเป็นเกจพลังงานตรงนี้นะครับผมที่ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อใดก็ตามที่อาวุธของเรานะครับผมสะสมพลังงานครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถที่จะกดตัว อาร์ ครับผม อ่าเป็นปกติแล้วเวลาเราเล่นพวกอาวุธประชิดหรือว่าพวกปืนนะครับเราจะกดตัว อาร์ เพื่อ อ่าเหมือนกับเป็นการเอาแม็กกระสุนออกมาดูหรือว่าถ้าเป็นดาบก็จะกดล้างเลือดออกนะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเรากดตัว อาร์ ในขณะที่ ดาบ lightsaber เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวละครเราจะทำการ ปลดปล่อยพลังงานครับผมที่สะสมไว้ครับโดยที่จะโจมตีออกไป เป็นระยะกว้างครับผมแล้วก็ damage ของการโจมตีนี่รุนแรงมากๆครับซึ่งมันแรงใน ขั้นที่สามารถ โจมตีใส่พวก Giant Set ได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม Fleshpound หรือว่าตัวเลื่อยนะครับ โดนท่าไม้ตายนี้เข้าไปนะครับผมบอกได้เลยว่าจุกแน่นอนครับถ้าหากว่าคุณเล่นโซโล่นะครับผมเล่นโซโล่แค่คนเดียวเนี่ยถ้าหากว่าเล็งดีๆนะครับผม กดตัว อาร์ แล้วก็ชาร์จไฟใส่ฟันใส่หัวนะครับผมจะทำให้พวก Fleshpound หรือว่าตัวเลื่อยตายได้ในทีเดียวได้เลยนะครับ ซึ่งผมมีเทคนิคมาแนะนำอีกนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะกดตัว อาร์ นะครับ Berserker คนไหนที่ใช้สกิล parry นะครับ ตอนที่เรา parry เนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะกด เกจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้เรา parry ให้ติดก่อนรอบนึงครับผมเพราะว่าหลังจาก parry แล้วเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็กดตัว อาร์ เพื่อทำการปลดปล่อยท่าไม้ตายนะครับผม มันจะทำการสร้าง damage อย่างรุนแรงมากๆครับผมดูอย่างในคลิปของผมนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีที่ผมเจอตอนนี้นะครับผมก็คือระยะฟันเนี่ยมันค่อนข้างยาวแล้วก็กว้างนะครับ แล้วก็การโจมตีจะทำให้ติดไฟนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายคือมันสามารถ กดใช้ท่าไม้ตายได้นะครับผมก็คือการโจมตีแบบ รุนแรงเลยนั่นเองนะครับทีนี้มาดูที่ข้อเสียกันบ้างครับผมข้อเสียข้อที่หนึ่งเลยก็คือราคาของมันแพงนะครับราคาของมันเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องซื้อ ดี แอล ซี มาแล้วนะครับผมราคาในเกมมันอยู่ที่ สองพัน กันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นอาวุธที่ เรียกได้ว่าแพงมากๆนะครับเราต้องใช้เวลาในการเก็บตังค์ประมาณนึงเลยนะครับกว่าจะได้อาวุธนี้มาใช้นะครับแต่ก็ด้วยประสิทธิภาพของมันแหละครับผมผมว่าราคามันก็คุ้มนะครับเพราะว่าเราเอาใช้เนี่ย มันใช้งานได้ดีมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ข้อเสียที่สองครับผมก็จะเป็นจังหวะในการยก บล็อกนะครับ ตอนที่เราใช้อาวุธอื่นนะครับอ่าเอาเป็นดาบคาตานะนะครับเวลาเรายกขึ้นมาบล็อกเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะครับผมแต่ผิดกับตัวดาบ lightsaber นะครับผมมันจะยกมาบล็อกได้ช้ามากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นจนชินแล้วนะครับผมตัวจังหวะตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าช้าจนใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นอาวุธอื่นมาจนชินแล้วที่บล็อกไวๆนะครับมาเล่นอาวุธนี้อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับ แล้วก็มาที่ข้อเสียสุดท้ายครับผมก็คืออาวุธตัวนี้นะครับ ในจังหวะที่ถ้าเราโดนโจมตีอย่างหนักแล้วเราใกล้จะตายนะครับเราก็จะเอาเข็มฉีดยาขึ้นมาฮิวตัวเองใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้อาวุธตัวนี้นะครับผมเราอาจจะต้อง ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราเก็บอาวุธตัวนี้เวลาเราเก็บอาวุธลงนะครับผมเราจำเป็นจะต้องมีแอนิเมชันในการเก็บอาวุธนะครับซึ่งอาจจะทำให้เราฮิวในทันทีไม่ได้นะครับผมนี่ก็เป็นข้อเสียของอาวุธนี้นะครับก็คือเวลาเราเก็บอาวุธเนี่ยมันจะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีแอนิเมชันในการเก็บอาวุธนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใกล้ตายแนะนำให้วิ่งออกมาห่างก่อนนะครับผมอย่ารีบ กดฮิวทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าอาจจะโดนโจมตีก่อนนะครับเรายังเก็บอาวุธอยู่ยังไม่ได้ฮิวนั่นเองครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาวุธ lightsaber นะครับผมจะไม่เรียกชื่อมันแล้วละกัน <laughs> อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่าชื่อมันเรียกยากเหลือเกิน เป็นอาวุธ ดี แอล ซี นะครับผมซึ่งถามผมว่าคุ้มไหมที่จะซื้อมาเล่นนะครับบอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนชอบเล่น Berserker สายที่แบบลุยๆหน่อยนะครับสายที่ เน้นโจมตีนะครับผมเน้นเข้าไปฟันแล้วก็ แบบคือง่ายๆว่าเป็นสายโซโล่นะครับผมอาวุธนี้นี่ เหมาะกับคุณแน่นอนนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเราจะให้คะแนนในตอนหลังนะครับผมซึ่งอาวุธนี้ผมขอไม่ให้คะแนนแล้วกันนะครับ ซึ่งแต่ซึ่งผมบอกได้ <laughs> ซึ่งปกติแล้วเวลาเรารีวิวอาวุธเราจะให้คะแนนกันนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าอาวุธนี้ไม่ต้องให้คะแนนครับผมเอาเป็นว่าระดับความน่าใช้นะครับผม มัน อยู่ในระดับที่ว่าต้องซื้อมาเล่นนะครับผมใครอยาก ใครที่ชอบเล่น Berserker นะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธตัวนี้นะครับผมถ้าตรงไหนข้อมูลที่ผมตกหล่นไปก็ฝากคอมเมนต์เพิ่มเติมให้ความรู้กันได้นะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอตัวต่อไปนะครับก็โอเคครับขอให้นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ